ไก่ฟ้า โหนกระแส
คุณยายวัย แปดสิบเก้า ปี ยังคงใช้ชีวิตตามปกติในบ้านที่คุ้นเคย รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของท่านยังตราตรึงในความทรงจำของทุกคน ไม่มีใครคาดคิดว่านี่จะเป็นภาพสุดท้ายที่ได้เห็น ท่านเป็นที่รักของลูกหลานและเพื่อนบ้านเสมอมา ความอบอุ่นของท่านคือแสงสว่างของครอบครัว เช้าวันที่ เก้า พฤษภาคม คุณยายหายตัวไปจากบ้าน พร้อมทรัพย์สินมีค่าทั้งทองคำและเงินสด ญาติญาติร้อนใจออกตามหาและแจ้งความทันที สี่ วันผ่านไป ไร้วี่แววติดต่อไม่ได้ความกังวล เริ่มเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว เบาะแสสำคัญมาจากกล้องวงจรปิด พบคุณยายนั่งซ้อนท้าย รถจักรยานยนต์รับจ้างคันหนึ่ง วินจักรยานยนต์คนนั้นกลายเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ ภาพสุดท้ายที่เห็นคุณยายยังมีชีวิต ครอบครัวพยายามติดตามกล้องจากธนาคาร แต่ถูกปฏิเสธ ญาติญาติออกตามหาคุณยาย ทุกซอกทุกมุม ความหวังเริ่มเลือนรางแต่ใจยังสู้ พวกเขารู้สึกว่าการติดตามจากเจ้าหน้าที่ล่าช้า ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือ ความเจ็บปวดของผู้รอคอยเสียงร้องไห้ และความสิ้นหวังเริ่มดังขึ้นในใจ สัญญาณโทรศัพท์สุดท้ายนำทางเจ้าหน้าที่ไป บริเวณริมถนนเทิดพระเกียรติ ใกล้ทุ่งต้นกก ร่องรอยการลากของหนักลงไปในพงหญ้า และแล้วก็พบกระสอบสีขาว ส่งกลิ่นเหม็นโชย หัวใจของทุกคนแทบหยุดเต้นในวินาทีนั้น เมื่อเปิดกระสอบสิ่งที่พบ คือร่างของคุณยายสภาพร่างกายบ่งบอกว่า จากไปหลายวันแล้ว ทรัพย์สินมีค่าทั้งหมด สร้อยคอแหวนเงินสด หายไปญาติร่ำไห้ปาน จะขาดใจยืนยันว่าเป็นคุณยายจริง ความหวังสุดท้าย ดับสลาย เหลือเพียงความโศกเศร้า ตำรวจมุ่งเป้าไปที่นายเตี้ยวินจักรยานยนต์ เพื่อนสนิทของผู้ต้องสงสัยให้ข้อมูลสำคัญ เผยว่านายเตี้ยชอบดื่มสุรา ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่กี่นาที ก่อนพบร่างยังโทรมาชวนไปดื่มเหล้า อ้างว่าอยู่เกาะสมุย แต่เพื่อนไม่เชื่อ เจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวนายเตี้ยอย่างเร่งด่วน ร่างของคุณยายถูกส่งไปชันสูตร เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง ครอบครัว และสังคม เรียกร้องความยุติธรรม คดีสะเทือนขวัญนี้จะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ คนร้ายจะต้องถูกนำตัวมาลงโทษตามกฎหมาย โปสเตอร์ Image Prompt
ช่อยฟ้าลา พร้อมกระสาเรื่องจริงเรื่องร้ายเรื่องมาประชาข่าวไว้ไหลใหญ่ในเดสานะทุกละมาต้องมาจะพอช่อยฟ้าลา